สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในเช้าวันพุธที่หนึ่งกันยายนนะครับวัน พระคำของพระองค์ที่เราเองจะ อ่าน นะครับแล้วศึกษาด้วยกัน นั่นก็คืออยู่ในบทที่สามข้อที่ยี่สิบสองถึงบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึง ข้อที่สิบสองนะครับก็เป็นเรื่อง เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของ เอ่อการ ฆาตกรรมผมใช้คำว่าฆาตกรรม สองเอ่อฆาตกรรมแล้วกัน นะครับก็เป็นเกี่ยวข้องกับ ฆาตกรรม เอ่อที่หนึ่งนั้นก็คือ เอ่อฆ่าศัตรูเพราะการแก้แค้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ พี่ชาย นะครับที่ชื่อโยอาบ นะครับซึ่งเป็นแม่ทัพของฝ่ายของดาวิด ได้ฆ่าอับเนอร์ นะครับซึ่งเป็นแม่ทัพของฝ่าย นะอิชโบเชตซึ่งฝ่ายอิสราเอล ซึ่ง นะเป็นผู้ที่ฆ่า อาซาเฮล เป็นเพื่อการแก้แค้นแทนน้องชายของตนเองถ้าเรามองย้อนกลับไป นะครับ ในบทก่อนหน้านี้ที่เราศึกษาไป เพราะฉะนั้น โยอาบแก้แค้น โลหิตของอาซาเฮลน้องชายของตน นะครับ อีก คดีหนึ่งนะเป็นคดีฆาตกรรม นะซึ่งเป็นพี่ น้องฆ่าพี่เพราะ ทำไมครับอยากจะได้รางวัลหรือความดีความชอบนะ อันนั้น เป็นเรื่องของ อ่า ที่สอง แต่คำถามคำถามอยู่ที่ว่าทั้งสองนี้นะครับ คดีนี้เนี่ยดาวิดเนี่ยตอบสนองอย่างไร ต่อคนที่เป็นฆาตกร นะครับ ดาวิดนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วคือไม่เห็นชอบร่วมด้วย กับสิ่งที่ โยอาบได้กระทำ ถ้าเราคิดถึงดาวิดแล้ว นะ ทั้งอับเนอร์ ซึ่งเป็นแม่ทัพของฝ่ายศัตรู และรวมทั้ง นะครับกษัตริย์ของอิสราเอลชื่ออิชโบเชตก็เป็นทำไมคู่แข่งขันเป็นศัตรูเหมือนกัน ทั้งสองคนเสียชีวิต โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนฆ่ามีคนฆ่าแทน ถ้าในฝ่ายมนุษย์แล้ว เราเองคงจะดีใจ เราเองคงจะทำไมครับ คงจะได้ผลประโยชน์ แต่สำหรับท่าทีของดาวิดนั้นเป็นท่าทีที่ดีมาก นั้นคือดาวิดไม่เห็นชอบ นะสนับสนุนกับสิ่งที่โยอาบได้กระทำไม่เพียงเท่านั้น ดาวิดยังกล่าวโทษคนที่เป็นฆาตกรด้วย ถ้าเราอ่าน ดูให้ดีนะครับดาวิดพูดถึง โทษของคนที่นะ ทำให้คนอื่นนะต้องเสียชีวิตและการกระทำการแก้แค้น ขอให้โทษนั้นตกอยู่กับศีรษะของโยอาบและเหนือพงศ์พันธุ์บิดาของเขาทั้งสิ้น ขออย่าให้คนที่มีสิ่งไหลออกคนที่เป็นโรคเรื้อนคนที่ถือไม้เท้า คนที่ถูกประหารด้วยดาบหรือขาดขนมปังขาดจากพงศ์พันธุ์ของโยอาบซึ่งอยู่ในข้อที่ ยี่สิบเก้า พี่น้องคนที่ฆ่าคนอื่น นะครับ คนนั้นจะต้องได้รับโทษแน่นอนไม่เพียงแต่ได้รับโทษทางด้านฝ่าย นะครับในโลกนี้เท่านั้นแต่ได้รับโทษจากพระเจ้าด้วยซึ่งดาวิดก็พูดอยู่ในข้อ ในบทที่สามข้อที่สามสิบเก้าขอพระเจ้าทรงสนองผู้กระทำผิดตามความผิดของเขาเถิดคนที่ ฆ่าคนอื่น คนที่ทำร้ายคนอื่นนะครับคนนั้นจะต้องได้รับทำไมครับได้รับ โทษโดยเฉพาะคนที่ตั้งใจทำนะครับคนที่ตั้งใจทำนะครับ แต่พี่น้อง การฆ่าคนอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแต่การฆ่าฝ่ายกาย แต่รวมทั้งเป็นการฆ่าฝ่ายจิตใจด้วย พระคัมภีร์พระเยซูสอนพวกเราอย่างชัดเจนว่าถ้าเราโกรธพี่น้องของเรา นะครับแล้วจนกระทั่งตะวันตกดิน นั่นแหละเป็นการที่เราเองกำลังฆ่าพี่น้องของพวกเราทางด้านฝ่าย นะครับ ทางด้านจิตใจ นะ ดาวิดมีท่าทีที่ดีที่เป็นบทเรียนกับพวกเรา นะดาวิด นะโดยเฉพาะในคดีที่สองที่น้องฆ่า นะครับพี่ชายของตนเองเพื่อหวัง รางวัลที่จะได้จากดาวิดแต่ดาวิดตอบสนองกับเขาว่า ดาวิดเนี่ยฆ่า และกำจัดฆาตกรเหล่านั้นโดยนำเขาไปประหารชีวิตและแขวนศพไว้ที่กำแพงเพื่อเป็นแบบอย่าง นะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาแบบในการกระทำสิ่งนี้ก็คือดาวิด กำลังแสดงออกถึงท่าทีที่ว่าดาวิดไม่เห็นชอบและไม่สนับสนุนพระคัมภีร์ นะครับ สอนอย่างชัดเจน ว่าพวกเราไม่ควรที่จะมีการแก้แค้น หรือ การกล้าฆ่าทำร้ายชีวิตของคนอื่นโดยเฉพาะ รวมทั้งการโกรธพี่น้องของตัวเราด้วย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ นะครับหนึ่งก็คือ นะครับอันนี้คือการที่มีคดีการฆ่ากันทั้งสอง ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อจากนั่นเป็นลักษณะชีวิตของคนที่ไม่มีพระเจ้า พี่น้องครับคนที่ ไม่รู้จักพระเจ้านะครับเขาจะมีการ ทำไมครับใช้วิธีการตอบสนอง ตอบแทน นะครับกัน นะในลักษณะที่แก้แค้นและใช้วิธีการรุนแรง นะผมพูดอีกครั้งนะคนที่ไม่มีพระเจ้ามักจะใช้วิธีการอย่างนั้นแต่สำหรับพวกเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนพระคัมภีร์สอนพวกเราอย่างชัดเจนว่า เราไม่ควรที่จะทำไมครับ ใช้วิธีการเหล่านั้น ในการตอบตอบโต้ศัตรูของพวกเราและ นะครับ พวกเราเองแม้ว่าเราไม่ทำเราจะไม่เห็นด้วยและสนับสนุนสิ่งที่ ใช่ไหมครับคนอื่นเขาก็ทำ นะ แล้ว เอ่อข้อคิดอีกประการหนึ่งที่อยากให้พวกเราคิดนะครับ ถ้าเราสังเกตดู ในคดีเกี่ยวข้องกับน้องฆ่าพี่นะครับ ดาวิดได้พูดบอกว่าดูเถิด ซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วเมื่อมีผู้หนึ่งมาบอกว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วในข้อที่สิบ และคิดว่าตนจะนำข่าวดีมา เราก็จับคนนั้นฆ่าเสีย เป็นรางวัลให้แก่เขาสำหรับข่าวดีนั้นเวลาคนมี คนมานำ ข่าวทำไมครับ เอ่อ ไม่ดีข่าวที่กล่าวโทษคนอื่นกล่าวโทษพี่น้องเราต้องระวัง ที่เราจะไม่สนับสนุนเอออเห็นชอบด้วย แต่เราต้องยืนยันยืนหยัดที่จะทำไมครับที่จะ บอกเตือนคนนั้น นะครับ ไม่เพียงแต่เราไม่ฟังเท่านั้นเราควรที่จะบอก ตอบเอ่อบอกเขาแจ้งให้กับเขาว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ที่ไม่ถูกต้องและไม่ควรที่กระทำขอให้ข้อคิด และพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ นะครับ ที่เราได้เรียนรู้ ที่จะสอนพวกเราทุกคน และไม่เพียงเท่านั้น เพราะพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณ และเป็น ชีวิตนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราครับ